ทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาดูว่าโทคาโบคาที่เราไม่ได้อัดมาหลายปีไม่ก็เดือน <laughs> มันจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้าง อย่างที่หนึ่งไปดู อย่างที่หนึ่งบ้าน โอ้งั้นสร้างตรงนี้ละกัน มีบ้านใหม่สองหลังนี้ สวยมากเดี๋ยวพี่วงให้ละกัน บ้านหลังนี้แล้วก็หลังนี้นะคะทุกคน เรามาดูกัน งั้นหลังนี้เลย โห ตอนนี้จะ3 ทุ่มแล้วทุกคน ใครดูทันก็ดูนะ พี่ว่า ไม่มีใครดูหรอก น่าจะมี2-3 คนนี่แหละ เพราะมันจะ3 ทุ่มแล้ว เนี่ย อีก5 นาทีก็3 ทุ่มแล้วอะทุกคน ไปกัน คลิปนี้จะเกี่ยวกับการรีวิวนะ เราจะมาตกแต่งอะไรให้สวยดี อันนี้ โห ของใหม่ก็เข้ามานี่ เราจะเอาทรงบ้านแบบไหนดี ไม้ไผ่ดีไหม โอเค แบบไม้ไผ่ไม่เอาดีกว่า <laughs> แบบนี้นะทุกคนดูสิ มันมีอันนี้ด้วย เราเปิดตรงเนี้ย แล้วมันจะมีแบบนี้โคตรเท่อะ อุ้ยแบบนี้สวยมากทุกคน ดูดิ สวยมาก ต่อไปห้องน้ำอยู่ตรงนี้ละกัน ตรงไหนดี เราว่า ยังไม่ใช่ห้องนี้ งั้นอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นละกันทุกคน อุ้ยของตกแต่งมาก็สวยนี่ อุ้ยมีอันนี้ด้วย ตกแต่งแบบนี้2 ห้องเลย อุ๊ยตรงนี้สวยมาก ทุกคน เอาจริงนะของใหม่มาก็เยอะนะ อุ้ยอันนี้ชอบมากทุกคน เหมือนแนวนักบินอวกาศเลย โหสวยมาก สวยมาก สวยมากๆเลยอะทุกคนอุ้ยของใหม่มาก็เยอะนี่น่ากินมาก อึ๊บ โอ้บีบช็อต ลาดทุกคนอันนี้เหมือนอากาศฟองอากาศบุ๋มๆเลยอะ ว้าวทุกคนดูดิ อันนี้เหมือนเทคโนโลยีสมัยไหนอะ มันเคยมีเหรอ มา เราจะเอาแบบรีบๆรีวิวหน่อยนะทุกคน งั้นไปอีกอันนึงเลย เอาห้องนี้มันไม่มีต่อ สร้างห้องน้ำตรงนี้เลยจ้าล่ะ
มันคือปาฏิหาริย์ แต่ไม่ใช่
ทุกคนดูวันนี้โคตรสูง แล้วตัวคนอะ ไม่ได้เท่าไหร่นะ ตัวคนเนี่ยเท่านี้ แต่ดูปลั๊ก ยืดเท่าไหนก่อน อยากบอกขนาดคน ยังไม่ได้ ก๊อกนี้สวยมากทุกคนดูดิสองคนเลย สวยมากเหมาะกันมากทุกคน นี่คือวันที่เราแต่งสวยวันนี้ก็มีสวยมาก ตบตัวเองเลย และนี่คือระดับบ้านของเรา ความสวยให้ เอา10 เต็ม 10เลย ไปดูหลังต่อไป และแล้วบ้านหลังต่อไปก็จะเป็นบ้านหลังนี้ เข้ากัน มา อุ๊ย ทรงเหมือนเก่านะ ผิดหลัง <laughs> ผิดหลังไปดูตรงนั้น นี่ทุกคนเราสร้างเสร็จแล้วมาดูชั้นหนึ่งกัน ชั้นหนึ่งจะเป็นอะไรอ่ะ ชั้นหนึ่งจะเป็นอะไรอ่ะ
มันอยู่ในเทป
อุ้ย
ฉันยังเก็บเอาไว้
สิ่งนั้นอยู่ที่ใด
อยู่ในเซฟ ของฉัน ที่ธนาคาร
ว้าว ทุกคนบ้านกระจักกระเจิง
ขยับไปเป็น
โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยยังไม่จบนะคะ มาดูการแต่งตัวของผู้คนกัน แมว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  เอ๊ะเอ๊ะ ทรงผม เราจะมาแต่งตัวกัน โอ้ โหไม่ ทรงผู้ชายโอ้โห สีขาวล้วนก็มี อันนี้มันทรงอะไรอะ งั้นเราไปดูกันว่าสภาพของน้องจะเป็นไงแต้วเด็กผู้หญิงคนนี้ น่ารักไหมไปดูเด็กผู้ชายกันค่ะแต้วคุณลุงแก่แล้วนะอาจจะก็ไม่คุ้นอ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอัน จบกันนะคะบ๊ายบาย